วันนี้มีอะไรจะมาอวดนะ จะมีใครเข้ามาดูไหม แท้แดง เอาไปดูใกล้ๆนะคะ แท้แดง หมูเด้ง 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 นะคะ อาจารย์โอวาทเองนะคะ มีลายเซ็นกำกับนะคะ สิริกรอภิรัตน์ เป็นไงหมูเด้งน่ารักไหม อาจารย์โอวาทเองนะคะ วาดเล่นๆ มีเครื่องมือแค่ปากกาลูกลื่นหนึ่งด้ามแล้วก็ <laughs> ไม่มีใครมาดูเลย <laughs> มีคนดูอยู่คนเดียว <laughs> กระดาษ A4 กับปากกาลูกลื่นหนึ่งด้ามนะคะ เสกสรรปั้นแต่งนะคะ น้องหมูเด้งออกมาได้หนึ่งชุด เอ้ยหนึ่งตัวนะคะ เอาของขวัญมา เดี๋ยวก่อน กด เขาเรียกว่า ของขวัญหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถาม ปักหมุด ปักหมุด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันไม่มีคนดู เพราะแปลกดีเหมือนกันนะ
มีมาแล้ว
เป็นศูนย์อยู่เลย เดี๋ยว ทำรายการเสร็จก็ไปปั่นจักรยานหน่อยดีกว่ากำลังหิว